อันนี้ผมจะไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ผมจะ เอา มิเตอร์นะครับ วัดดูเลยว่ามันชาร์จเท่าไหร่ แล้วมันจะเปิดไฟเลี้ยวได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยว 12 ไปเลยนะครับ เร่ง ประมาณ 13 ถึง 14 นะครับ ติดไม้เร่งนิดนึงก่อนนะติดนะครับ เปิดไฟเลี้ยวโดยไม่ใช้แบตเตอรี่ก็ติดได้นะครับ อันนี้ก็ติด สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เดินระบบไฟอีกนะครับ ระบบไฟ คันนี้ก็ต้อง เปลี่ยนสายไฟเมนใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนๆหรือลูกค้าบางท่านนะครับ ผู้ชมบางท่านก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนใช้ของเดิมได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ อย่างคันนี้ ถ้าอย่างคันนี้เพื่อนๆดูแค่ตรงนี้ก็พอเนี่ย ตรงนี้สายแต่ใช่ไหมออกมา เพื่อนๆเห็นไหมครับ มาสีเขียวกับสีแดงแล้วออกมานี่กลายเป็นสีอะไร สีชมพูอันนี้แต้มนี่มาไว้นี่สับสนหมดแล้วฝั่งนี้ก็ชมพูไม่รู้กี่เส้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อมาไม่รู้จะกี่ต่อเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รู้จะกี่ต่อเลยนะครับ ทำให้การไล่แล้วก็การตรวจเช็คจะลำบากมาก ถึงบางทีผมไล่แล้วก็ตรวจเช็คไฟติดไปแล้ว เกิดเพื่อนๆขี่ไปขี่มาอย่างเงี้ยหักเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างเงี้ย สายมันหักในหรือว่ามันหลุดก็ไม่รู้อีกเพราะรอยต่อมันเยอะนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันดูนะครับ นี่ก็เป็นสีเดียวกันเยอะเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะเลยทำให้เป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นปัญหาแก่ช่างได้ในการตรวจเช็คเกิดบางทีมีปัญหาขี่ๆไประดับ ไปเจอ ช่างกลางทางที่เขาไม่รู้ระบบและวงจรนี้แล้วคนเนี้ยเขาไม่ได้เดินมาเองอย่างเงี้ยสายแบบเนี้ย สีเดียวกันหมดก็งงไปหมดเลยนะครับ ก็เลย ต้องบอก ลูกค้านะครับว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะสามารถสวิตช์แล้วก็แก้ไขได้ง่ายๆ เกิดไปเสียที่อื่นก็มีความรู้หน่อยก็พอจะแก้ไขได้นะครับ ก็สายไฟนะครับ ผมก็ได้ นี่ครับ ทำการตัดไปเรียบร้อยแล้วก็พยายามแยกสีให้ได้ครบนะครับ มีประมาณอยู่ 12 สีที่ผมมีก็ พอจะแบ่งรายละเอียดได้นะครับ ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอรื้อของเก่าออกให้หมด แล้วก็จะเดินวายแล้วก็จะทดสอบนะครับ ระบบชาร์จนะครับ คอยแสงที่ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วว่ามันจะเป็นยังไงไฟจะสว่างดีไหมนะครับ ส่วนระบบสตาร์ทนั้นเราได้แปลง CDI เสร็จเรียบร้อยจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ คลิปนี้ก็มาดู ระบบ ไฟในรถแล้วก็ระบบชาร์จกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ไปดูการทำงานกันต่อเลยนะครับ สายไฟเราก็ตัดทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ใหม่นะครับไม่ต้องมา ดูแล้วว่าเขาต่อไปตรงไหนนะครับเขา พันต่ออย่างเดียวนะครับอย่างนี้สวิตช์ยากนะครับ ตัดไปเลยดีกว่าโอเค นี่เหมือนมาจากประกับไฟ ก็ ตัดไปก่อน ตัดไปเลยเดี๋ยวเราค่อยไล่กันใหม่เพราะว่า ทำแบบนี้นี่ เรางงแน่นอน ตัดเลยนะครับไม่ต้องเหลือไว้แล้วเดี๋ยวเรา ไล่ใหม่เลย งง ตัดเลยนะครับช่วงท้าย โอเค ก็ออกหมดแล้วนะครับที่เหลือเดี๋ยวเราก็เอา สายเมนใหม่ใส่ขึ้นไปนะครับ โอเคสายไฟเมนนะครับก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ร้อย นี่เลยนะครับร้อย จากรูนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาย้ำหัวอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สายไฟเราก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ทำแจ็คเสียบอย่างดีก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ใส่ท่อกระดูกงูนะครับ บริเวณนี้ก็เห็นไหมครับมาคลิกเดียวง่ายแล้วก็มาดูช่วงนี้นะครับ ช่วงตรงกลางเครื่องตรงนี้วิ่งจากเครื่องขึ้นมานะครับก็เป็นปลั๊กสีตรงกัน อันนี้ใส่ แผ่นชาร์จนะครับ เรียบร้อยรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้มา สวิตช์กุญแจ มาดูช่วงท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายนะครับ กับไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ไฟเบรกนะครับ เดี๋ยวเปิดกุญแจทดสอบกันเลยนะครับ ผมไม่ใส่แบตเตอรี่เลยนะครับ เที่ยวนี้จะไม่ใส่แบตเตอรี่ มีตัววัดโวลต์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเปิดแค่ เอา ไฟเลี้ยวก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวกับแต่เช็คก่อนนะครับ เราจะไม่ใช้แบตเตอรี่ ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรก แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดไฟหน้านะครับ เปิดไฟหน้า อีกแก๊กหนึ่ง ไฟหน้าก็ ติดแล้วนะครับ ติดนะครับ เดี๋ยวลอง เปิดสูงต่ำดูนะครับ เปิดสูงต่ำ โอเค สูงต่ำใช้ได้ เดี๋ยวเร่งเครื่องดูนะครับว่าหลอดจะขาดไหมนะครับ โอเค ก็ใช้ได้นะครับ ระบบไฟมาครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวดับเครื่องแป๊บหนึ่ง ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้กับการเดินสายไฟ ยามาฮ่า yl2 ตัวนี้นะครับ เหมือนจะเป็นตัวรุ่นสุดท้ายนะครับ เจ้าของรถบอกมาผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนิดนึงตรงจุดนี้ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็ คงจะพอเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ FC บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบไฟก็เดินใหม่ได้ก็เดินเลยนะครับ ก็เดี๋ยว อย่าลืมนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ